แล้วก็ลงที patient นะคะต้องอดทนนะนี่แปลว่าอดทน And if you are patient and you are doing the best you can, then why should you feel guilty for anything? ใครมาใหม่นะกดติดตามนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะเข้าสอนแล้ว นะคะวันหน้าจะได้มาเจอกันอีกนะคะYes, you just said something interesting because you say the best you can and be patient, patient นะคะ การที่เราเขียน essay ได้แสดงว่าเราต้องเก่งทั้งการอ่านการฟังพอสมควรเลยใช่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 ค่ะคุณอานะคะ ใช่ค่ะ คือ